แล้วบ่ อ่าแล้วไปไถต่อ อ้าว นี่ครับ พรีเซนเตอร์เก่านะครับ เคยไปเยี่ยมยามบ้านผู้ใหญ่มาก่อนหน้าโน้นเอาไปตัดอีกแล้วจาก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 นี่ครับ เท่าวันครับเท่าวันนี่ไปแล้วป๋า ไทยนู่นบ่ อืม อันนี้ก็ยามทำนาแล้วรุ่นไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ รุ่นนี้มันรุ่นนาปลังนาปงเอาไปแล้วจากโอ้ยเป็นตะมวนด้วย นี่เห็นไหม จาก อืม หายไปแล้ว โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับยังไงผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จากอิสระข่าว ออนทัวร์ครับ สวัสดีละครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีละครับ